เฮียเพิ่น
โอ้
ครับเพิ่นให้มาถวายของ
เจ้าเป็นตัวแทนเพิ่น
ให้ผมเป็นธุระให้ผมเลยเป็น
ครับ ให้ผมเป็นธุระ
ในบุญน้ำกันนะครับ
เออเอาดีดีลูกหลานดี
บุญน้ำกัน
คือนี่เป็นวัดดีซีเนาะครับเนาะที่ผมถวายของครับ
เออ
เพิ่นได้ถ่ายรูปส่งให้เพิ่นเบิ่งนำนะครับ
ครับผม
เพิ่นโอนเงินมาให้
อันนี้ชื่อวัดหยังเนาะครับพ่อคุณพ่อ
วัด เวฬุวันบ้านสำโรง
เวฬุวันบ้านสำโรงครับแต่ก็เป็นอำเภอศรีเมืองใหม่ครับ
ศรีเมืองใหม่ ตำบลทรงย่าง
ตำบลทรงย่างครับ
ครับเมื่อดีพอดีเนาะครับเนาะ
ครับผมอันนี้คือเป็น
ร่ำรวยพอดี
พ่อผู้ใหญ่บ้านบ่ครับ
บ่ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นมีธุระ
อ๋อครับโอ้บ่เป็นหยังครับอันนี้คือเป็นมื้อนี้เพิ่นกำลังเฮ็ด
ไว้ญาตินะกรรมการ
เตรียมตัวเข้าออกพรรษากันเนาะครับเนาะ
แม่นต่อบังฟืนบังไฟ
อ๋อครับอันนี้ผมโทษด้วยครับที่ขอเว้าเซาแท็กเนาะครับเนาะ
ยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกปติอิชิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิญชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปามจันโทปนระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุฒปัญญายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังเอาลองเมืองพญาเที่ยง
บ้านเฮาโชคดีอยู่ตัวขนาด
ลอง
มีผู้มาทำบุญนำ
เอาพญาเที่ยงเอา
อ้าวได้รับ
ครับ
ใส่เบิ้ง มุงเบิ้ง
เบิ่งลองเบิ่งเอาพอจะเพ่งย่อ
นี่
อุ้ยดังขนาดนี้
แต่นี้คือเสียงของแต่ก่อนเด้อ
เอ้ ย อ้าวขอให้เจริญเจริญอะไร
ก็ถ่ายรูปมันบ่อย
ดัง
แม่มึงนั่งในแม่สีหิวให้นี่
เอาครับ
ของดังแน่นพ่อบวชอยู่ได้เลย
ครับผม
ม่วนดีบ่ครับ
บ่แล้วพ่อบวช
เอ้ย มัน บวช ดังของดังดีเนาะ เขาวัดอยู่แล้ว
ตีของดังพ่อบวช
อันนี้เป็นวัดของบ้านนอกชนบทครับผมนี่มาได้ทำบุญถวายเป็น ถวายของเป็นลูกที่สี่เนาะครับเนาะ ครับ
วัดข้างยาหนักอยู่บ่
เจ้าบ่ถือหนัก
ครับผม บ่เป็นหยังดอกครับเนาะ คือ ลูกหลานก็
อะไรตั้งใจถวายเพิ่น
อนุโมทนาบุญก็ขอให้ลูกหลาน สมหวังมาตรปรารถนาครับ คือ
ให้เจริญเจริญลูกหลาน
สาธุครับ ให้ชื่อเสียงโด่งดังคือเสียงของเสียงกลองนะครับเนาะ
คือเสียงของเสียงกอง
ครับผมครับผม
ยังว่า
ครับครับ
ไปเรื่อย
ครับ